สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเที่ยวกับธรณ์ต่อต้านพรบนิรโทษกรรม ใช่ปะ
พี่
ผมเกษตรชนะเสรีชัย
นะฮะ
พี่เล็กโอภาสปฏิมานุกเกษม และดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปสถานที่ชุมนุมกัน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องให้พี่เล็กโชว์ของก่อน
นี่ผมอาจจะไม่สมวัย
ใครวาดฮะ
เออนะผมหาได้ลูกศิษย์ผมมีเยอะ
<laughs> ลูกศิษย์
ใช่ไหม
ไม่เอา
พรบ
พรบนิรโทษกรรม นี่
เห็นไหมฮะน่ารัก
เด็กๆทั้งนั้นเลยเห็นไหมขนาดเด็กยังไม่เอาเลยนะ
เด็กมีความรู้
เด็กคนนี้ดี เด็กคนนี้ยิ่งหนักเข้าไปอีกยังดูดนม
ขืนขืนขืนเอาก็ไม่ได้ดูด
เทียม
นะฮะก็อย่ากลับมาพบกับเที่ยวกับธรณ์อย่างทุกครั้งนะครับแม้ว่าเหตุการณ์จะมีความเปลี่ยนแปลงต่างๆเกิดขึ้นในสังคมไทยอยู่เยอะแยะมากมายที่คนไทยหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เริ่มออกมาแสดงความคิดเห็นที่ตัวเองคิดว่าถูกต้องนะครับซึ่งอันนั้นเนี่ย
แล้วมันถูกเปล่า
ก็
ตัวเองคิดว่าถูกต้องใครๆก็คิดว่าความคิดตัวเองมันถูกต้องทั้งนั้นน่ะ ทักษิณยังคิดว่าตัวเองถูกต้องเลย
ก็มันไม่เกี่ยวกับตรงนั้นมันเกี่ยวกับว่าถ้าเกิดตัวเองคิดว่าถูกต้องก็ต้องออกมาแสดงในทางที่ถูกที่ควรอ่าเข้าใจไหม
อ่าแล้วทักษิณเขาก็แสดงของเขาก็ถูกที่ควรไหมล่ะ
เขาก็แสดงไปมันก็ตอนตอนจบเนี่ยเขาเรียกฟ้ามีตา
ความมีตา
ตาข่ายฟ้าถี่ยิบ ไม่มีใครสามารถลอดตาข่ายฟ้าผมเขียนไว้ในเพจผมตั้งเยอะแยะแล้วไอ้เฟซผมตั้งเยอะแยะแล้วหัดอ่านดูดิ
ทำไง
นะฮะยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเอ่อสิ่งที่เอ่อ
เพจเฟซมันไม่ค่อยฮิตหรือเปล่า
โอ้โห เป็นหลักพันไลค์ตลอดเดี๋ยวนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับในความคิดของพวกเรา
อืม พี่เล็กทำอะไรจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊ก
เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
พี่ช่วยกรุณาสงบ
อ่า
เวลาเราจะพูดเรื่องสำคัญอย่างนี้เนี่ยมันต้องใช้สมาธิ คนหนึ่งดมยาหม่องอีกคนหนึ่งแกะอะไรก็ไม่รู้แล้วจะให้มาพูดเรื่องพรบนิรโทษนิรโทษกรรมมันเป็นเรื่องที่ลำบากยากเข็นนะฮะซึ่งแน่นอนว่ารายการเที่ยวกับธรณ์เนี่ยเราก็ชัดเจนอยู่แล้วตั้งแต่ต้นไม่ต้องชูตอน รายการเที่ยวกับธรณ์ก็ชัดเจนตั้งแต่ต้นแล้วว่านี่พี่เล็กเราจะโชว์เนื้อชูมาข้างหลังค่อยๆค่อยๆเลื่อนมาข้างหลัง
อ่าอ่าครับ อ๋อ
เหมือนเหมือนตัววิ่งไงเหมือนตัววิ่งวิ่งผ่านหน้ามา
เออนั่นแหละ เราก็ชัดเจนกันมาตั้งแต่ปีสี่เก้านะครับอาจารย์ธรก็
คุณเมย์รับดิ
ไปตั้งแต่นั้นนะฮะเพราะว่า
อาจารย์ธรไปทำอะไรครับปีสี่เก้า
ขายหนังสือ ผมเป็นคนคิดไอเดียตั้งแผงหนังสือขายที่มัคควาน
เดี๋ยวเขาม็อบกันจะไปขายหนังสืออีกเหรอฮะ
ได้เงินตั้งเยอะแยะ
แล้วเงินไปไหน
เงินก็ไม่เข้าผมอยู่แล้ว
ผมบ้าน
ของบ้านพระอาทิตย์เงินก็สนับสนุน
<laughs> อืม
เอ เอส ที วี อยู่แล้วไม่ได้สนับสนุนตัวผมนะฮะอ่าผมก็เป็นแค่เห็บ
เมื่อปีเมื่ออันนี้เมื่อครั้งปีสี่เก้าใช่ไหมเห็นผมเห็น
ใช่
แล้วมี
ล่าสุดเห็นอาจารย์ธรเขียนเอาไว้บอกว่าพอได้ซีดีจากคุณเกษตร
สมัยนั้นยังทำรายการวิทยุอยู่เลย
เออ
อืม
นะฮะ
ผมไลฟ์ซีดีตอนนั้นตอนนั้นมีศิลปินนังหงาออกมาก่อนเลยคนแรก
ใช่นักหงาเปิดเพลง
เพลงสองพันสองห้าสี่เก้า
ใช่ใช่เพลงบนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์
นะ
หนุ่มพเนจร
นั่นมันของพงศิษฐ์ไม่ใช่
ใช่
ผมว่าอาจารย์
เอาละ จริง
งดไปพวกร้านเหล้าบ้างฮะ
นะฮะยังไงก็ตามนะครับของเราก็ชัดเจนอยู่แล้วแต่วันนี้เนี่ยจะมาพูดเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะฮะในความคิดของพวกเรานะฮะซึ่งจริงๆก็คือความคิดของผมนะฮะแต่ผมมั่วเอาว่าเป็นพวกเรา ในลักษณะของว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยเหตุผลง่ายๆว่า รถที่มันเปื้อนโคลนอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราล้างมันด้วยน้ำโคลนเนี่ย มันก็ยิ่งแปดเปื้อน อึ้งเลยฮะ
ลึกซึ้งแล้วจะเอาน้ำโคลนที่ไหนมาล้าง
คือถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเนี่ยช่วยพูดให้มัน <laughs> ช่วยพูดให้มันเข้าใจหน่อยได้ไหม
ว่าง่ายๆว่ามันแปดเปื้อนอยู่แล้วคุณต้องใช้น้ำสะอาด
อืม
อะไรแปดเปื้อน
เท่านั้น
อืม
อยู่แล้ว
ก็ ทั้งแก๊ง
ทั้งแก๊งอืม
ไม่ว่าจะเป็นแก๊งไหนไม่ว่าจะเป็นพรรคไหนหรือใครก็ตามที่ทำอะไรที่ไม่ถูกไม่ควรลงไปแล้วก็ได้รับการบางคนก็อยู่ในกระบวนการของการตัดสินทางความยุติธรรมบางคนก็ตัดสินไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เรายอมรับก็คือเรื่องของความเคารพ รายการเที่ยวกับธรณ์พาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วโลกมา ห้าหก ปีแล้วก็จะเห็นได้ชัดเจนว่าไม่ว่าประเทศไหนเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยก็คือไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีหรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือรัฐมนตรีบางคนถึงขั้นฆ่าตัวตายเนี่ย มีแต่ข่าวว่าเขาโดนลงโทษ แต่ข่าวที่ว่าเขาพ้นโทษเพราะนี่นิรโทษกรรมเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นในประเทศไหนนะฮะตามตรง
ก็นี่ไทยแลนด์ไง
รู้สึกจะมีอีดี้อามินเคยพยายามจะทำ
ก็เพื่อนกันไง
อ๋อเหรอ
Thailand only
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่ Thailand Only ก็เป็นคำพูดที่พวกเราชอบใช้แต่เราก็ Thailand Only ก็ต้องมีสองทางเสมอเพราะฉะนั้นก็อาจจะมี Thailand Only ที่คน ออกมาเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าจริงๆแล้ว เสียงข้างมากเสียงข้างน้อยมันอาจจะไม่เกี่ยวมันอาจจะเกี่ยวที่ว่าผิดหรือถูก
อืม
การเลือกตั้งเป็นเพียงแค่เลือกผู้นำแต่ถ้าเกิดผู้นำผิดเสียงข้างไหนก็ตามก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่ามันผิด
ก็เขาบอกว่าถ้า โจรแปดคนคนดีสองคนเถียงยังไงมันก็แพ้โจรอยู่ดีถ้าใช้ระบอบประชาธิปไตย
ระบอบประชาธิปไตยไม่ได้ออกแบบไว้อย่างนั้นนะฮะ เขียนหนังสือมาเกือบร้อยเล่มไปมาเกือบร้อยประเทศทั่วโลกระบอบประชาธิปไตยเริ่มจากกรีก นะฮะและการพูดคุยในสมัยนั้นก็คือเลือกผู้นำเสร็จแล้วก็พูดกันไปพูดกันมาผู้นำก็มีการเปลี่ยนต่อมาเป็นยุคโรมันเนี่ยเริ่มเปลี่ยนเป็นระบบที่เรียกว่าจักรวรรดิซึ่งมันแตกแตกต่างจากประชาธิปไตยกรีกอย่างเห็นได้ชัด
อืม อืม อืม
จริงๆผมมีความรู้เยอะนะเรื่องนี้แต่ แต่เราไม่เคยใช้ เพราะว่าโรมันเนี่ยกลายเป็นแบบจักรวรรดิจะมีพรรคมีพวก
อืม
อย่างสมัยก่อนจูเลียสซีซ่ามาถึงซีซ่าพวกนี้เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าสภาของโรมันเนี่ยมีการสมดุลมีการแข่งแข่งแย่งมีการซื้อตัวมีการจ่ายเงินมีอะไรเพียบ
อืม แล้วมัน นี่มันเป็นพันปีมาแล้ว
สองพัน
มันก็ยังปัจจุบันมันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่
ประวัติศาสตร์ก็คืออะไรที่เรากลับไป ย้อนอ่าน
ซ้ำรอยตลอด
ก็คุณสนธิก็จบประวัติศาสตร์ไม่เหรอ เออ
แล้วแล้วทำไมฮะ
คือจริงๆแล้วประวัติศาสตร์
เพิ่งผ่านวันเกิดคุณสนธิมา
ไม่ใช่หมายความว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่
ใครร้องอีท
สนใจเหตุการณ์บ้านการเมืองเก้าอี้เรามันจะพังอยู่แล้ว คือไม่กระหนูบนเพดานอย่าไปสนใจมันเลยก็คือจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามที่จะทำให้ชัดเจนก็คือว่า เรา ไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ผิดไม่ใช่ผิด
อืม
นะฮะ
ผิดต้องเป็นผิด
ผิดมันก็ต้องผิดผิดมันจะถูกได้ยังไง
ถูกก็คือถูกอืมเพราะฉะนั้นไปสีลมเป็นไงบ้าง
นะฮะแล้วก็ ผมไม่จุฬา
โอ้โห
สีลมก็ไปเกษตรก็ไป
เป็นไงฮะ
ก็
เขาบอกว่าเป็นเป็นม็อบที่ดูสดใสร่าเริงสดชื่นเจริญหูเจริญตา
ก็ถ้าเกิด คนทำถูกมันทำไมต้อง หมองคล้ำต้องตะโกนเกรี้ยวกราดคนทำถูกก็ต้องสดชื่นเรื่องปกติ
ก็ดูน่ารักกันไปหมด
ก็คนทำถูกทำอะไรมันก็น่ารัก อ้าวไม่จริงเหรอ
จริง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 
และอีกอันหนึ่งที่อยากบอกต่อไปก็คือในประวัติศาสตร์หรือในระบบประชาธิปไตยที่ประเทศไหนเขาก็ใช้กันนะฮะเห็นชอบอ้างกันนักก็คือว่าถ้าเกิดกฎหมายที่สำคัญเนี่ย ผ่านสภาแล้วโดนตีตกเนี่ยปกติเขาจะยุบ
เขาต้องลาออก แสดงสปิริตด้วยการลาออกหรือ
ยุบเลย
อืม
ยุบสภา
ต้องยุบไหมเพราะว่าเพราะว่าถือว่ากฎหมายที่ ผลักดันมาทาง เสียงข้างมากผ่านแล้วก็ โดนตีตกด้วยสภาสูงหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันถือว่า
อืม
เป็นเป็นสิ่งที่สภาเมืองไทยไม่ค่อยมีมั้ง
เขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่าศักดิ์ศรีอ่ะ
มันเป็น
เออใช่เขาใช้คำว่าศักดิ์ศรี
จริยธรรมหรืออะไร
ไม่ต้องใช้จริยธรรมไม่ใช้ศักดิ์ศรีจริยธรรมหรืออะไรมันแปลยากคุณธรรมจริยธรรมแล้วแต่คนตีความ
แล้วศักดิ์ศรีมันมีที่ไหนอ่ะก็มันยัง
ศักดิ์ศรีมันตีความง่ายว่าคุณยังมีศักดิ์ศรีแห่งความเป็นคนแค่นั้นเอง
แล้วถ้ามันไม่มีอ่ะเขาก็บอกว่านี่ล่าสุดก็เพิ่งจะบอกว่าเดี๋ยวรอไม่เป็นไรเดี๋ยวรอร้อยแปดสิบวัน ส่งกลับไปใหม่ฮะรอบนี้เราเฉพาะพวกเราอย่างเดียวแล้ว
การบ้านลูกผมเวลาผิดเนี่ยอาจารย์เขาให้แก้วันหนึ่ง
อืม
จากนั้นก็ติดรอ
อืม
ข้อสอบผมเวลาผมตรวจเนี่ย เด็กได้ F มันก็ได้
อ้าวลูกอาจารย์ออกกฎหมายได้หรือเปล่า
F ไม่เกี่ยวกับเด็กลูกผมก่อกฎหมายได้กับเกี่ยวกับลูกผมก็มีสิทธิ์ของความเป็นคนเท่ากับนายกรัฐมนตรี
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างผมให้ F คนเด็กมาร้องไห้ เอาพ่อแม่มา เอาใบขายที่นาเรียบร้อยมาให้ดูผมยังเฉยๆเลย
อืม
ผิดก็คือผิด
อืม
จบ
อืม
มันเป็นความยุติธรรมคือการปฏิบัติอย่างเสมอภาคเสมอภาคก็หมายความว่าทุกคนต้องได้รับความเท่าเทียมกันไม่ใช่คนที่ทำผิดจากคดีอื่น ไม่ได้รับการ ยกเว้นขณะที่คนที่ทำความผิด คดีของการความคำว่าการเมืองเนี่ยถ้าเกิดเป็นการพูดหรือหมิ่นประมาทหรืออะไรเนี่ยพอว่าแต่ถ้าเกิดถึงขั้นทำร้ายผู้คน จุดไฟ เผา อันนี้มันไม่ใช่คดีการเมืองแล้วฮะอันนี้เป็นคดีทำร้าย
อืม แต่ปัญหาคือปัญหาคือเขาก็ไม่ได้ยอมรับว่าเขาทำ ไม่ยอมรับอะไรเลย
แล้วหมาไหนมันทำ
เออก็ไม่รู้ก็มันยังไม่ยอมรับเลยจนถึงวันนี้มันก็บอกว่ามันโดนกลั่นแกล้ง ทั้งหมดเป็นผลพวงจากการรัฐประหารเพราะฉะนั้นต้องย้อนหลังไปถึงปีสี่เจ็ด
งานรัฐประหารก็ผิดผิดหมดผมก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐประหารถูกนี่หว่า
อืม อืม
เออผมก็ไม่ได้หมายความว่ารัฐบาลรัฐบาลช่วง
ก็เลยมีคำถามอยู่ว่าอ้าวถ้าบอกว่าเป็นผลพวงจากรัฐประหารใช่ไหม
ช่วงไหน
ปีสี่เก้า
เอางี้ดีกว่าแค่
กฎหมายมันเลยย้อนไปถึงปีสี่เจ็ดเลย
ถ้า เฮ้ยยันย้อนไปจอมพลสฤษดิ์ไหมหรือจะเอาย้อนไปสมัยคุณปู่ผม
ย้อนไปตั้งแต่นู่นนะฮะ
เออคุณปู่ผมเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่เป็นอะไรเป็นไม่ใช่คณะราษฎรของคณะราษฎรเราเราคนละระบบการประชาธิปไตยเรามาหลังจากคณะราษฎรแล้วคุณปู่ผมเป็นรัฐมนตรีประชาธิปไตยแล้วโดน
คณะราษฎรอ่ะ อืม ต้องต้องย้อนไปตั้งแต่ตอนนั้น
จอมพลผิน
อืม
ปฏิวัติย้อนไปถึงตอนนั้นไหม เมื่องั้นรัฐประหารก็ผิดไหมฮะไม่ได้หมายความว่าถูกนะฮะเพียงแต่ว่าถ้าจะย้อนก็ย้อนกันไปเรื่อยๆแล้วกันเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราไม่เกี่ยวกับว่าเราต้องเรียนกฎหมายกี่ข้อจำกฎหมายกี่เรื่องหรืออันไหนถูกทางกฎหมายอันไหนผิดทางกฎหมายกฎหมายมันมีมหาศาล
อืม
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกฎหมายทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นมาจากจุดง่ายๆก็คือว่า จุดที่ใจเราคิดจุดที่ใจเราตัดสินใจเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยอาจจะต้องโยนกฎหมายทั้งหมดแล้วกลับมาที่ถามกันที่ใจว่า ผิดมันก็คือผิด yes โอ้โห
ต้องเป็น
เที่ยวกับธรณ์มัน
มันต้องเป็นอะไรนะ
ช่าง
common law ใช่ไหม
มันไม่ต้องใช้รอเลยอะไรมากมายถามใจตัวเองถามใจตัวเองว่าถ้าเกิดอย่างนี้เผาบ้านคนอื่นคดีเผาบ้านอะไรทีงั้นกูก็ไม่ผิดดิ
อืม
อืม
เออ
ผิดก็คือผิดใช่
ทำอย่างอื่นก็ได้ผิดก็คือต้องคือผิดส่วนจะศาลจะตัดสินยังไงก็ขึ้นอยู่กับศาล
ไปบอก ไหนๆบินไปเมืองนอกบ่อยๆก็บินไปบอกเขาดิตอนนี้อยู่นอร์เวย์มั้ง
กินปลาแซลมอน
อยู่ออสโล
จะได้มีโอเมก้าทรี
ตอนนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ
<laughs> ผมไม่ได้เกี่ยวว่าใครจะยังไงนะผมไม่ได้หมายความว่าผมต่อต้านคุณทักษิณหรืออะไรนะฮะผมต่อต้านในสิ่งที่ชัดเจนที่สุดก็คือว่าผิดหรือถูกผมไม่ผมไม่สนใจบุคคลไงฮะผมบอกแล้วว่าผม
ต้องเหมือนคุณอะไรนะ คุณสุดหฤทธิ์
ว่าวันนั้นเห็นเดินผ่านตอนขายหนังสือขายไม่ออก
แกเขาบอกว่าแกไม่แก แกไม่เลือกแกไม่เลือกอะไรนะไม่เลือกซ้ายไม่เลือกขวาแกเลือกข้างหน้า
ถูก
เลือกทางที่ถูกต้อง
อืม
มันมัน
ก็ทางของแกที่แกคิดว่าถูกต้องใช่
อืม มันก่อนแกไปขึ้นเวทีแกมีประโยคเด็ดของแกคือ ลงท้ายด้วยว่าบ้าที่สุด แกทำอะไรไม่ถูกต้องนี่แกว่าบ้าที่สุด
มันนั่นไว้ด่าแฟนไหมเหรอ
นะใคร สงสัยไปดูคลิปเอาไปดูคลิปเอาอืม
อะไร ไม่ผมเห็นผมเห็นดูว่าบูบๆแล้วแต่บ้าที่สุดมันใช่ด่าแฟนอ่ะ
แกคงด่าไม่ค่อยเป็นละมั้งผมว่านะ
เออ
แกแกก็เลยด่าอันเนี้ยแหละก็ดูน่ารักดีอืม
อ๋อเหรอ น่ารักดีนะฮะ
อืม เข้าเรื่องของเราวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันกับหนังสือเล่มใหม่นะฮะอ่า
อันเล่มใหม่เลย
ล่าสุดเลยครับเล่มนี้ครับเพิ่งเปิดตัวไปเมื่องานมหกรรมหนังสือที่ผ่านมานะฮะ อะไรนะพาลูกเที่ยว
พาลูกเที่ยว
คิดฮอลิเดย์นะฮะ
บ้าที่สุด
บ้าที่สุด เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาคุยกันแต่ก่อนจะไปหนังสือเล่มนี้นี่เลยนี่เลยนี่นี่นี่
อะไรอ่ะ
ถ้าใครจำกันได้
ใครมาวางไว้วะ
คุณเมย์
อ๋อเหรอ
น้องน้องสาวเราที่เขาเคยมาจัดรายการร่วมกับเราอยู่ครั้งหนึ่งน้องอุ๋ยน้องอุ๋ย
อ๋อ
นะฮะน้องอุ๋ย
นมผสมด่าง
ออกไปแล้ว
ไม่ใช
ไม่ใช่
่
น้ำนมข้าวโพด เขาไม่รู้ไปได้สูตรมาจากไหนนะฮะแล้วก็เอาไป ทำขายอยู่ตอนนี้นะฮะใครที่สนใจก็ติดต่อช่วยเหลือช่วยสนับสนุนกันได้
ฮะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ ฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์ สั่งเยอะหน่อยนะสั่งทีละขวดสองขวดนี่ <laughs> เขาเสียค่ารถไปส่ง
สั่งสั่ง เอ่อสั่งทีละขวดเราจะส่งนกพิราบ
นะฮะ
ยังไง
<laughs> แม่นกตกแน่
น่าจะขวดละประมาณสิบห้าบาทเมื่อกี้ลองชิมแล้วฮะ
แบกไม่ไหว
รสชาติเหมือนนมฮอกไกโด ที่เจือน้ำ
ไม่ใช่ไม่เหมือนกัน
มันเป็นข้าวโพดอาจารย์
อันนี้มันข้นกว่าอืมก็ลองไปกินดูนะฮะตามเบอร์ที่บอกไปศูนย์ แปด ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ ศูนย์พี่เล็กมีอะไรขายฮะ
ก็มีเล่มที่ว่าครับพาลูกเที่ยวของอาจารย์เล่มใหม่นะครับเพราะว่า
ไหนไหนให้เขาดูหน่อย
ตามรอยทางรัก ไปเยอรมันเนี่ย เราคุยไปแล้วเล่มหนึ่งเล่มสอง
ใช่
ก็อันนี้ก็จะเป็นเล่มใหม่นะครับ พาลูกเที่ยว หนีไปแล้ว
ต่อไปเป็นการโชว์มายากลนะฮะพิธีกรของเราที่เคยมีสามคนปัจจุบันเหลืออยู่สองคนอ่ะต่อ
ครับ
จริงๆพาลูกเที่ยวนะฮะ
อืม
พาลูกเที่ยวเนี่ยเป็นหนังสือที่ผมแนะนำนะครับเพราะว่าตอนตั้งเขียนเนี่ยก็เหมือนกันเลยตอนเขียนเนี่ยใช้ชัดเจนมากนะฮะว่า ผมไม่เคยเห็นคนรักโลกคนไหนที่มีความทุกข์ซึมเศร้าและหดหู่ คนรักโลกน้อยคนที่จะโกงโลกโกงชาติบ้านเมือง ผมจึงมั่นใจว่าถ้าคุณพาลูกไปหาโลกเด็กๆจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขและทำประโยชน์ให้กับสังคมผมเชื่อว่าประโยคนี้ที่โปรยไว้เนี่ยก็คงจะทำให้คุณผู้ชมหลายต่อหลายท่านเนี่ยตัดสินใจได้ว่าหนังสือนี้
มีประโยชน์
คือมีประโยชน์ต่อลูกผมผมคือผมไม่ได้ต่อต้านนะฮะเพียงแต่ว่าผมรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยหลายต่อหลายหนังสือเนี่ยพยายามจะเน้นให้ลูกเก่งลูกอะไรซึ่งผมก็เห็นด้วยนะฮะผมก็อ่านผมไม่ได้หมายความว่าผมไม่อ่านแต่เจตนารมณ์ของการทำพาลูกเที่ยวในชัดเจนก็คือว่า
ใช่
ลูกเป็นคนที่มีความสุขและทำประโยชน์ให้กับสังคม
อือฮึ
ซึ่งเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้ทำไมกล้องมันเปลี่ยน
อือฮึ
ไปเอาอันไหนกันเอาเอ่อเอ่อเพราะว่าเจตนาที่แท้จริงของการทำหนังสือเล่มนี้ก็อย่างชัดเจนนะก็คือความสุขกับประโยชน์ต่อสังคม หาเงินโถคุณพี่เอ้ย
ทำไมฮะ ทำไมอ่ะไม่ถูกเหรอฮะผมก็เห็นเป้าหมายแรกของการทำหนังสือของอาจารย์ทุกเล่มมันก็คือ
ไม่แต่นี้มันก็ พาลูกเนี่ยมัน คือว่ามีคำว่าคลื่นลูกใหม่เนี่ยมันจะไล่ตามคลื่นลูกเก่า ถ้าถ้าเราสร้างเด็กเนี่ยดีๆเนี่ยมันก็จะเป็น ส่วนที่เรา
เรากำลังพยายามตั้งใจฟังพี่เล็กอยู่ฮะ
อ่ะ
ต่อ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 
ลืมแล้วอาจารย์ ตั้งใจมากไปหน่อย
หมายความว่าไงคือผมเห็นข้อดีของหนังสือเล่มนี้อย่างหนึ่งคือ มันเป็นมันเป็นวิธีการเลี้ยงลูกแบบคนสมัยใหม่แล้วเขาเลี้ยงมาจริงๆเที่ยวจริงเลี้ยงจริงอย่างที่อาจารย์ธรทำอยู่คือวิธีอาจารย์ธรไม่ได้ไม่ได้
ไม่เลี้ยงจริงให้ใครเลี้ยงวะ
อย่าเพิ่งเบรกเลยครับ
อ๋อโอเคอ่ะ
วิธีของอาจารย์ธรคือคือ คือเป็นคนเลี้ยงลูกแบบไม่ได้ อะไรนะไม่ได้เปิดตำราเลี้ยงอ่ะ
ผมไม่เคยเปิดตำราเลย
นั่นไงคือผมเองมีประสบการณ์คือ ด้วยความเป็นมือใหม่เงี้ยจะต้องเอ๊ะลูกเป็น
เป็นม็อบหรือเป็นพ่อวะ
พ่อมือใหม่
อ๋อพ่ออ่ะพ่อพ่อ
อ่าพ่อมือใหม่
คือเอ๊ะลูกเป็นอย่างนี้เราต้องทำยังไงหรือถึงวันนี้ ลูกมีพัฒนาการไปแบบนี้เราต้องทำยังไงคือหาข้อมูลกันเยอะจนกระทั่งบางทีข้อมูลมันเยอะไปหมดเลย แล้วมันก็ทำให้วิตกเกินเหตุ
อืมฮึ
แต่พอผมเห็นหนังสือเล่มนี้เห็นอาจารย์ธรวิธีเลี้ยงลูกมันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะ
ลูกไม่ใช่พ่อ
<laughs> แต่มันมี step ของมันไงการเลี้ยงเลี้ยงเด็กเนี่ยมันก็
อืม และที่สำคัญคือ
ช่วงวัยนี้วัยนี้เป็นยังไง
ทำยังไงถึงจะสอนเขาให้ให้เขารู้จักกับสิ่งรอบตัวสถานที่ต่างๆการสิ่งที่อาจารย์ธรสอนด้วยการพาให้เขาไปเจอกับ
อืมฮึ
กับโลกอย่างเงี้ยอืม
อืมฮึ
คือต้องพูดตามตรงนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย หนังสือต่างๆหรือสื่อต่างๆของเกี่ยวกับเด็กในปัจจุบันเนี่ยก็มีเยอะแยะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าบางครั้งเนี่ยผมรู้สึกก่อนที่จะทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าบางครั้งรู้สึกว่าเราติดกับสื่อมากไปสื่อบางอย่างเนี่ยออกแบบสำหรับเด็กก็จริงแต่สิ่งที่เราต้องการคือดูเด็กเห็นนั่นจากสารคดีเห็นนี่จาก แบบเรียนเรื่องอะไรก็ตามแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าสิ่งที่เราอยากให้ลูกรู้จักก็คือโลกโลกทั้งใบโลกที่ไม่หมายความว่ามีแค่ธรรมชาติอย่างเดียวแต่ยังมีเรื่องของประวัติศาสตร์มีเรื่องของเรื่องราวต่างๆอีกมากมายมหาศาลที่ซ่อนอยู่ในนั้นห้องเรียนไม่ว่าห้องเรียนไหนเนี่ยไม่มีทางสอนสิ่งเหล่านั้นได้รวมทั้ง คุณครูจะพาไปทัศนศึกษามันก็ได้เพียงแค่กระผีกลิ้นเดียวแล้วก็อย่าลืมว่าอัตราส่วนของครูหนึ่งคนกับเด็กสามสิบแปดหรือห้าสิบคนเนี่ยมันทำไม่ได้ต่อให้เป็นโรงเรียนอินเตอร์ก็หนึ่งต่อสิบนะเพียงแต่ว่าถ้าเกิดลองคิดดูว่าเราพาลูกไปเที่ยวด้วยตัวของเราเขาเราเองพ่อแม่สอนลูกนะฮะว่าอย่าทำอย่างนี้เวลาทำรายการเนี่ยมันก็จะทำให้
อืม
เสียสมาธิ
ไม่ผมฝึกมาเยอะแล้วผมมีเป็นพิธีกรเป็นคนทำรายการคนอื่นก็ลุกมาชกกันแล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องนี้อ่อนนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่กำลังพยายามจะชูนี่คือฝ่ามืออรหันต์เลยเหลืออีกห้านาทีช่างกล้องส่งซิกว่าเหลืออีกห้านาทีช่างมันเถอะฮะเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่หนังสือเล่มนี้ใส่เข้าไปเนี่ยคือสถานที่และเคล็ดลับ
อืม
ผมเขียนไว้ตั้งแต่ต้นนะเคล็ดลับรวมทั้งเน้นๆเลยว่าสถานที่อย่างเงี้ยไปญี่ปุ่นไปทำยังไงเลือกที่ยังไงงั้นก็ไปกินแต่ขาปูยักษ์
อ่า
อืม กินขาปูยักษ์กินพิพิธภัณฑ์ราเมง
แต่มันก็ มันก็ได้ประโยชน์อยู่
กินเกี๊ยวซ่าใช่ได้ประโยชน์ได้สารอาหารเยอะเลยเสร็จแล้วกลับมากิน
หรือหรือวิธีการกินอาหารแบบไม่เสียตังค์
ทำไงวะ
อ้าวก็ไปเซเว่นตอนกลางคืน
อ๋อนั่นอยู่ในถังขยะหลังเซเว่นเพิ่งไปซัดมาหยกๆนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่บอกไว้ในหนังสือเล่มนี้ก็คือในเรื่องของข้อมูลต่างๆที่จะช่วยให้คุณถ้าเกิดคุณตัดสินใจจะพาลูกไปเที่ยวไม่ว่าจะไปไม่จำเป็นต้องไปเมืองนอกอย่างเดียวนะครับ ไปใกล้เริ่มจากเด็กๆคุณเมย์คิดว่าน้องคนดีต้นข้าวเนย
คนดีฮะคนดีฮะ
อ่าคนดีเอ่อจะเริ่มพาลูกไปเที่ยวเนี่ยเด็กๆควรจะไปไหนนะหกเดือน
คนดี
เที่ยงเออสิบสองเดือน
เมื่อขวบหนึ่ง
ค่อยๆไล่กันไปซึ่งทุกอย่างนี่อยู่รอบตัวเพียงแต่ว่าสิ่งที่คือผมพามาเที่ยวมาตั้งแต่เด็กแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นผมก็พอจะรู้ว่าที่ไหนเป็นยังไงก็จะพยายามแนะนำไว้ว่าโอเคที่นี่มันดีมันเหมาะเพราะว่าอย่างพ่ออย่างคุณเมย์ซึ่งไม่เคยทำบ้าอะไรเลยเนี่ย
อืม
เฮ้ยผมเลี้ยงลูกนะ
เออ อ๋อเหรอไม่เคยทำงานหาตังค์อะไรประมาณนั้นนะ
เอาไม่หาตังค์จะเอาที่ไหนกินเรา
เวลาของคนคุณพ่อคุณแม่ในยุคปัจจุบันเนี่ยมีอยู่จำกัดเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ห้องเราก็เล็กอย่างคุณเมย์ห้าสิบห้าตารางเมตรใช่ไหม
นิดเดียวฮะ
อืม
เล็กกว่าห้องประมาณห้องนี้แหละ
เด็กโตมันไม่ได้
อืม
ยิ่งเล็กห้องเล็กเท่าไหร่เนี่ยเราก็ต้องพยายามหาทางพาลูกออกไปมากเท่านั้นคุณเมย์
ลงไปข้างล่าง
มีสวน
โลตัสฮะติดกันเลย
อ๋อ เด็ก
<laughs> เอามันลานกว้างไงฮะ
โลตัส โลตัสก็ยังดีนะแต่ก็ยังเราอย่าลืมว่าบางทีมันติดเชื้อมันเยอะเพียงแต่ว่าต้องเข้าใจนะฮะเราห้องสิบห้า
อืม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 
ห้าสิบห้าตารางเมตรของคุณเมย์ที่จ่ายค่าเช่าเดือนละหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน
อืม
อืมเฉลี่ยแล้ววันหนึ่งเนี่ยเราจ่ายค่าห้องของเราเนี่ย
หกร้อย
หกร้อยเพราะฉะนั้นสักวันหนึ่งถ้าเกิดเราพาลูกจ่ายเงินสักสามร้อยพาลูกไปเจอโลกเนี่ยมันคุ้มกว่าเยอะนะฮะมันมีอะไรเพราะฉะนั้นเล่มนี้เนี่ยก็เลยพยายามจะเน้น
อืม ว่าแต่อาจารย์จะ ช่วย
ตรงนั้น
น้อง
ต้นข้าว
คนดี
เออ
ยังดื่มไม่ได้เพิ่งไม่ถึง
ไม่ได้เหรอ
โทษนะฮะนมนี่ผมก็เป็นคนซื้อมา
สอง
โอเค นะฮะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือจุดประสงค์หลักของการทำหนังสือเล่มนี้เพราะว่าอยากบอกคุณพ่อคุณแม่หรือคุณป้าคุณหลานคุณยายคุณตาเนี่ยเพื่อที่จะบอกเคล็ดลับที่รวบรวมมาตลอดเวลาตั้งแต่ทลาเกิดยันตอนนี้ขึ้นม สี่ว่า
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
อะไร
สิบ
สิบสี่มั้งไม่รู้ไม่เคยนับอายุลูกนับแต่วันเกิดตัวเอง
อืม นี่ไงนี่นี่เป็นส่วนหนึ่งที่ผมทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย คนอะไรเลี้ยงลูกได้แบบนี้ไง คือไม่ค่อยได้สนใจไม่ค่อยได้อะไรแต่แต่ผลิตผลเขาดีไง
ไม่เกี่ยวกับไม่สนใจ มันเกี่ยวกับว่าคุณสนใจตอนไหนตรงไหนเออ
อืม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 
อาจจะบอกว่าผมไม่เลี้ยงลูกจริงๆผมก็เลี้ยงนะฮะเพียงแต่ว่าพูดกันตามตรงว่าผมไปทุ่มเวลาส่วนใหญ่ให้กับตอนพาพาลูกเที่ยวเวลาที่ผมเลี้ยงลูกผมไม่จำเป็นต้องอยู่กับลูกผมก็เลี้ยงลูกได้ยกตัวอย่างอ้าวพี่
อืม
ผมจะพาลูกไปสามวันนี้ผมก็ต้องนั่งค้นข้อมูลเป็นวันก่อนหน้านั้นทั้งที่ผมไม่ได้อยู่กับลูกผมอยู่กับข้อมูลต่างๆหาค้นว่าจะไปที่ไหนวางแผนเดินทางยังไงผมจะพาลูกไปญี่ปุ่นอย่างเงี้ยหกวันเจ็ดวันผมก็ต้องเอาให้คุ้มกับหกเจ็ดวันเจ็ดวันที่ผมไปว่าผมจะพาไปไหน
อืม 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 อืม
พวกนั้นผมเลี้ยงลูกโดยที่ไม่ต้องอยู่กับลูกก็ได้ไม่จำเป็นทำไมการเลี้ยงลูกไม่ใช่การเปลี่ยนผ้าอ้อม
อื ม อืม
อืม
พอพอลูกพอลูกแกอ่านหนังสือได้เนี่ย
อ๋ออย่างนี้ อย่างนี้ผมก็ต้องให้แฟนผมเปลี่ยนตลอดสิ
ก็อันนั้นก็ช่วยได้นะอ้างเอา
เออ
ไม่พอลูกแกอ่านหนังสือได้แกก็เอาหนังสือเอากองให้แล้ว
อืมกองไว้
อืม
เด็กก็หยิบอ่าน
รอบตัว
สนใจไหนก็จะอ่านนาน
เนี่ยวิธีมีเคล็ดลับหมดนะฮะว่าทำไงให้ชอบอ่านหนังสือก็คือกองหนังสือไว้รอบตัว
อืม
แล้วก็เลี้ยงลูกแบบปิดประตูแล้วโยนหนังสือไป
<laughs> ไม่เป็น
ก็จริงๆไอ้ที่พูดนี่พูดเรื่องจริงหมดนะฮะลูกผมรับรองทลาเนี่ยไม่มีมนุษย์ไหนวันนั้นไปเจอคุณสุวิทย์ขาวปลอดนักแปลยังถึงกับมึนทลาอ่านฉับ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 นั่งอยู่หน้าบูธ
อืม
แต่ไม่ซื้อสักเล่ม
<laughs> จบแล้ว
แป๊บแป๊บจบแป๊บแป๊บจบวางกันเรียงเป็นตับเลย หมดเวลาไหม
อ่ะเดี๋ยวเราช่วงหน้านะฮะกลับมานี่เกริ่นกันพอสมควรสำหรับเล่มนี้ฮะพี่เล็กโชว์หน่อย
ครับ
พาลูกเที่ยวเล่มล่าสุดของอาจารย์ธรนะครับซึ่ง ล่าสุดเนี่ยอาจารย์ธรออกมาสามเล่มนะฮะก็คือตามรอยทางรักที่เราคุยกันไปเล่มหนึ่งกับเล่มสองหน้าตาเป็นแบบนี้
อ่าอันนี้เป็นแพ็คแล้ว
นี่ อันนี้เล่มหนึ่งนะฮะ
อืม
แล้วก็เล่มสองก็จะมีเดี๋ยวเขาจับอย่างอ่านี่เล่มหนึ่งนะฮะเล่มสองหน้าตาแบบนี้นะฮะก็ขายเป็นแพ็คคู่เหมือนกันส่วน พาลูกเที่ยวเนี่ยเขาก็ไปจับคู่กับไปไหนดี
ไปไหนดีใช่
นะฮะทั้งสองชุดนะฮะชุดแรกตามรอยทางรัก ปกติเจ็ดร้อยแปดสิบก็ลดเหลือหกร้อยสี่สิบแล้วถ้าเป็นสมาชิกเหลือหกร้อย
อืม
ส่วนพาลูกเที่ยวกลับไปไหนดีจับคู่กันแล้ว ปกติเจ็ดร้อยห้าสิบเก้าก็ลดเหลือแค่ห้าร้อยเก้าสิบโอ้ลดเยอะเหมือนกันนะ
ครับแต่ถ้าซื้อซื้อเล่มเดียว สามร้อยเก้าเก้า
ซื้อเดี๋ยวสมาชิกอันนี้เหลือห้าร้อยหกสิบ
อืมถ้าเป็นแพ็ค
แต่ถ้าซื้อพาลูกเที่ยวอย่างเดียวเล่มเดียวเลยเนี่ยในรายการตรงนี้ก็สามร้อยหกสิบ
อืมจากสามร้อยเก้าเก้า
อือฮึ
โทรไปสอบถามเขาหาง่ายดี
ศูนย์ แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่งถึงเอออันนั้นอันนั้นเบอร์ใหม่
อะไรอ่ะเบอร์ใครวะ
<laughs> โทษเบอร์อีกรายการนึง
ศูนย์แปด
ศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปด สอง แปด สาม ห้า สามฮะและศูนย์ แปด สอง เจ็ด แปดสองแปด
แปดสอง
สาม ห้า หกนะครับในเวลาทำการ ก็โทรไปแล้วกันอยากโทรตอนไหนก็โทรดูตีห้าก็โทรได้นะครับ
<laughs> สงสารเขา
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเราจะกิน นมข้าวโพดกันละนะฮะพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ
นมข้าวโพด